วังพอสิ้นคำว่าระวังตรงหน้าระวัง จับ ชูชักนี่เขาเรียกอะไรชักชู ดมบ่า นี่คือตรงหน้าระวัง วันทยาวุฒดมฟาด แล้วท่าตรงยืดอก พอเพลงจบปุ๊บก็จะสั่งเรียบ พอได้ยินคำว่าเรียบ ดม บ่า อาวุธดมดันเก็บ สองจังหวะ ทำไม เตรียมเคารพประธานในพิธี ตรงหน้าระวัง
นั่งสมาธิค่ะ
วันทยา วุฒ สิ้นคำว่าวุฒแล้วค่อยทำ วันทยาวุฒแล้วค่อยทำเตรียมเคารพประธานในพิธี ตรงหน้าระวัง ชักชูดม แล้วก็บ่า วันทยาวุฒดมฟาด พอเพลงจบเรียบดมบ่า อาวุธดมชูเก็บ มันจะสองจังหวะสองจังหวะ ก็คือยังไงก็ต้องเอาไว้ที่บ่าก่อนเป็นท่าเตรียม
คือเราได้ว่า พอปุ๊บเนี่ยพอเตรียมจะสั่งคำสั่งต่อไปปุ๊บเราต้องเตรียม
เตรียมที่บ่า
เพื่อที่จะ
ผ่านไอ้พอประลองมาแล้วไม่ได้ ต่อไปเวลาแบกอาวุธเวลาเดินเนี่ยเขาจะสั่ง
พอจบ
เตรียมสวนสนามขวาหัน แบกอาวุธชักชู ดมบ่า นะชักชู 45 องศาดมบ่ามันจะต่อเนื่องไม่ค้างนะ
เดี๋ยว เย็นให้ไอ้เบี้ยวลงมาหาหน่อยเด็ก
แบกอาวุธ
จะให้มันเล่นมันเป็นแม่หน่อย
ต่อเนื่อง หน้า เดิน ตึงตึงตึง
จุพลทำมือถือ
ที่ขาซ้ายตรงหน้า ระวัง ระวังมาที่จมูกยังแกว่งแขน แลขวา ทำ พอแลขวาปุ๊บเราไม่สะบัดแขนแล้ว ไอ้ไม่แกว่งแขนแล้วแต่อย่างนี้จะสะบัดหน้านะสั่งที่ขาซ้ายตลอดจะได้ไม่งง ตรงหน้า ระวังแกว่งแขนปกติ แลขวา
พนมมือขึ้นเตรียมตัวแผ่เมตตา
พอผ่านโค้งคิ้วก็ดม
กราบเภสัชตา